มึงอยากปลุกผีใช่ไหม
ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่บ้านเลขที่ 13
ปกติแล้วเนี่ยพวกเราจะรู้จักพี่คุยดีในนามผู้กำกับ วันนี้มาเป็น CEO ครับ
ผมก็ขอฝาก13 Studio ไว้ในอ้อมอกด้วยนะครับ เราสัญญาว่าเราจะทำหนังผีที่สนุกครับผม
ไม่มั่นใจในตัวเองว่าเอ้ยก็ทั้งสวยทั้งเก่ง
เราไม่รู้ว่าเราจะโดนมันเล่นตอนไหน
หลังนะ
มือสั่นหมดแล้วอ่ะดูดิ
อีกลูกเดียวเร็ว
ยังไม่ได้เอาเสื้อลงค่ะเนี่ยต้องเห็นก่อนว่าเขามองเนาะแล้วเราค่อยแบบ
ตายยังไง
ชี้ค่ะ
เริ่มจากปิดไฟก่อน
ใกล้จะฉายภาพยนตร์แล้วนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง Attack วิญญาณเลขที่ 13 ให้หวีดก่อนใครเลยนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้จะสนุกตื่นเต้นเร้าใจท่านผู้ชมอย่างแน่นอนครับ
แล้วคือใคร หนูไม่ได้บอกว่าหนูจะมาพี่ปล่อยเลยค่ะคือหนูมางานนี้เพื่ออะไรเพื่อมาถ่ายโปรโมทคือไม่ใช่พี่ทุกคนดูอยู่ในถ่ายคลิปเลยนะอ่ะมาเดินแซงด้านหนูเดินมาชนหนูได้ยังไงอะพี่อย่ามาปัดหนูพี่เป็นใคร
แล้วพี่เป็นใครคะมาพูดอย่างเงี้ย
ก็พี่มาดูหนังเลยคะหนังวันนี้แอทแท็กวิญญาณเลขที่13ค่ะ
คือน่ากลัวมากลิลลี่คือเห็นตอนแรกคือแบลแบลใสๆแต่คือน่ากลัวมากเป็นผีได้น่ากลัวที่สุดเลยทุกคน
เลือดสาดกระเซ็นเลยมีความแบบตื่นเต้นนะ
อาอายคือสวยมาก
เล่นหนังสยองขวัญแต่ยังมีความน่ารัก
ใช่แต่ไม่ติดสวยไม่ติดแบบ
ใช่
ไปเกินคาดมากครับ
มันจะมีความโหดที่แบบไต่เพดานขึ้นไปเรื่อยๆ
ทำให้เราแบบเฮ้ยอะไรมันขนาดนี้เลย
สนุกมากครับมีฉากหักมุมหลายฉากเลยครับ
ทุกฉากคือสนุกมากค่ะ
พอดีมากคุณพี่ต้องดูจริงๆ
เกิดไอเดียว่าเฮ้ยเราอยากจะทำสตูดิโอสักอันหนึ่งแล้ว
That's amazing. I wish we had more time.
Stoker, is it?
You mean the name?
Yeah, exactly. Thank you. And one more there.
Okay. No time. Stop maybe. Is it UL?
Yes.
UL and Burke, right?
Yeah.
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดเซวันโกทุกท่านนะคะ วันนี้เรามีผีบุษบามาเสิร์ฟความหลอนความน่ากลัวให้ถึงที่เลย
มันเฮี้ยนมันแรงมันแซ่บมันซ่าแค่ไหนเชิญมาพิสูจน์ความแซ่บของชีได้เลย
ขอเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงจากภาพยนตร์ Attack วิญญาณเลขที่ 13 ค่ะ
ตบบ้านจะได้จบ
Attack
วิญญาณเลขที่13